มาติดตามประเด็นในสังคมไทยกันค่ะกับดิฉันฉันชนกเสียงใส คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าทำไมเทศกาลตรุษจีนจะต้องใส่ชุดกี่เพ้า แล้วชุดกี่เพ้าเนี่ยมีที่มาที่ไปมาจากไหน อาทิตย์นี้ค่ะเรานะคะจะยังพูดคุยกันในเรื่องของเทศกาลตรุษจีนค่ะ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะน้ำจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมประเด็นเรื่องชุดกี่เพ้ากันค่ะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ เรามักจะเห็นคนทั่วไปใส่ชุดกี่เพ้าออกมาเดินเล่น หรือถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ ให้เข้ากับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงภายในไม่กี่วันนี้อ่ะเดี๋ยวน้ำค่ะจะขอไปรู้จักที่มาของชุดกี่เพ้าค่ะ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร เหตุใดค่ะจึงยังคงเป็นที่นิยม โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีน ชุดกี่เพ้าค่ะหรือในภาษาจีนกลาง คือฉีเผาเป็นเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันของหญิงชาวจีนตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงค่ะ โดยเป็นชุดที่เกิดจากการหลอมรวมของชนเผ่าต่างๆในจีน ชุดกี่เพ้านะคะ จึงถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมการแต่งกายของชาวจีนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัตถกรรมการปักลวดลาย ภาพดอกไม้ และนกหรือภาพต่างๆ ซึ่งล้วนสะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของจีนค่ะ หากดูตามความเหมาะสมของตัวอักษรจีนค่ะ กี่เพ้านั้น โดยมากมักหมายถึงชุดเสื้อคลุมยาว เมื่อผ่านวิวัฒนาการมาหลายยุคหลายสมัย แต่เมื่อเครื่องแต่งกายแบบตะวันตกแพร่หลายเข้ามาในประเทศจีนค่ะ ก็ได้มีการดัดแปลงชุดกี่เพ้าให้เข้ากับลักษณะเด่นของชุดแบบตะวันตก กลายเป็นชุดกี่เพ้าแบบใหม่ที่เรียบง่าย และก็แพร่หลายสู่คนทั่วไปมากขึ้นเพื่อเน้นเสื้อผ้าให้กระชับขับสรีระ ส่วนโค้งและส่วนเว้าของสตรีให้น่าดูยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ผู้หญิงสมัยใหม่ก็นิยมใส่ชุดกี่เพ้าให้สั้นลง เพื่อให้สะดวกสบายมากขึ้น และเหมาะสมในการสวมใส่ หรือเพิ่มความเซ็กซี่นิดๆเข้าไปให้น่ารักค่ะ แต่น้ำนะคะ ขอย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ค่ะ เป็นช่วงที่ชุดกี่เพ้าได้รับความนิยมมากที่สุด ด้วยอิทธิพลกระโปรงสั้นแบบยุโรปค่ะ ส่งผลให้ชุดกี่เพ้าสั้นขึ้นเหนือหัวเข่าหนึ่งนิ้ว และช่วงแขนนะคะหดสั้นทำให้ดูกระชับเข้ารูปมากขึ้น ส่วนในปัจจุบันค่ะชุดกี่เพ้าเป็นชุดที่ออกแบบไปตามแฟชั่นมากขึ้น แต่สีของชุดกี่เพ้านะคะ ก็ยังคงเป็นสีชุดกี่เพ้าโบราณ เช่น ชุดกี่เพ้าที่ใช้สีแดงสด สีเขียวสด และสีฟ้าสดตัดกับสีแดงแล้วก็สีดำค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการนำผ้าหลายชนิดมาใช้ในการตัดเย็บ และก็มีรูปแบบที่หลากหลายให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดกี่เพ้าสั้น ชุดกี่เพ้ายาว หรือชุดกี่เพ้าที่ออกแบบตามฤดูทั้งสี่ได้แก่ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และก็ฤดูหนาวค่ะ ด้วยเหตุนี้ค่ะชุดกี่เพ้านะคะ เลยกลายเป็นชุดประจำชาติของชาวจีน ทำให้ไม่ว่าเราค่ะ จะอยู่ในโลกออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ ก็จะเห็นคนใส่ชุดกี่เพ้าตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในช่วงเทศกาลตรุษจีน ที่ผู้คนนะคะมักใส่ชุดกี่เพ้าเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ และก็เพิ่มความสวยงามให้เข้ากับเทศกาลมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะ ใครนะคะที่มีชุดกี่เพ้าสวยๆ ก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็อัพลงโซเชียลนะคะ น้ำค่ะรอเข้าไปกดไลค์นะคะ